อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ในคลิปมีแต่เพื่อนกู ขอให้โชคดี
Hunger Game Simulation
ก่อนที่ต้องเริ่มคลิปก็คือกูอยากจะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมแนวที่จะต้องจับคู่และเอาคู่ของตัวละครที่เราเลือกมาทั้งหมดมาเอาชีวิตรอดในสังเวียนเดือด Hunger Game แค่นั้นแหละกูมีบอกแค่นี้ไป
สามคู่แรก คู่แรกก็คือกูกับกู คู่ที่สองคือพี่แมนกับใครก็ไม่รู้กูจำชื่อไม่ได้ ส่วนคู่ที่สามก็คือ รอปะทู ส่วนคู่ที่สี่ก็คือโซนิกใส่หูฟังกับโซนิกบูคู่ที่ห้าเบฟแล้วก็คัตเตอร์ คู่ที่หกคิวเก้าโอไฮโอไฟนอลบอสกับนัดไอ้มุนนี่กับไอ้กระต่ายบักสปันนี่บองโจนี่กับแอคกิโกรเอ็มอาร์
คอยดูเลย ตอนเย็นเดี๋ยวกูเอาจริง
นั่นรอกูไม่รู้จะใส่อะไรมาแล้วใส่มะม่วงให้ทีมมันเต็ม และนี่คือทีมทั้งหมดที่เรามี 12 ทีม เราจะไปเริ่มกันกับ Hunger Game ครั้งแรก
โอไฮโนไฟนอลบอสได้วิ่งออกจากโคโนโคเปียเบฟกับคัตเตอร์ได้ทำขนมปังกินด้วยกัน
แอคเกกอได้เจอกระเป๋าหลักแต่ข้างในนั้นว่างเปล่าคุนะและหลอดประทูและโซนิกใส่เฮดโฟนและไอคิวได้แบ่งปันของกันก่อนที่จะวิ่งไปนั่นลอได้วิ่งออกไปจากโคโนโคเปีย ตัวกูเองคนหนึ่งได้วิ่งออกไปจากโคโนโทเปีย ได้วิ่งออกไปจากโคโนโทเปียไอ้ก้าวได้หยิบชุดปฐมพยาบาลแล้วก็วิ่งหนีไปไอ้กระต่ายบักมันนี่และไอ้น้องบองได้ช่วยกัน โน้มน้าวให้เมสซี่ไม่ฆ่าไอ้กระต่ายบักบันนี่โซนิกบูมได้วิ่งออกไปจากโคโนโทเปียไอ้โมนี่ได้วิ่งออกไปกับไฟแช็กเชือกใครก็ไม่รู้เจอโรงอาหารที่เต็มไปด้วยน้ำไอ้กะโหลกได้วิ่งออกไปจากโคโนโทเปียกูได้เจอกับพวก
และก็
ได้วิ่งออกไปจากโคโนโทเปียพี่แมนได้เจอกระเป๋าเป้และคว้ากระเป๋าเป้และถอยกลับพีเจทำให้นัดกลัวและนัดได้วิ่งหนีจากโคโนโทเปียนี่ได้วิ่งออกไปจากโคโนโทเปีย แล้วก็จะเริ่มขึ้นวันแรกแล้วกูได้วางระเบิดสังหารหน้ารอกับตัวกูอีกคนหนึ่งกูจะไปฆ่าตัวเองทำไมวะทีมเดียวกันนะเว้ยไอ้ก้าวฝึกยิงธนูนัด พบถ้ำโซนิกกระจุยได้โดนหนามแทงโดนอะไรแทงมากูยังอยากรู้คัตเตอร์ได้ไปหาของเพิ่มลอดทูล่าสัตว์ ตกปลาอากับจอลลี่ได้ไปหาทรัพยากรคุนะได้ค้นพบแม่น้ำไม่สามารถรับที่สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ได้ก็เลยฆ่าตัวตายมีปัญหาไปแล้วสมแล้วที่เป็นแอคติกรอไอคิวได้รับความช่วยเหลือจากผู้สนับสนุนที่เราไม่สามารถรู้จักได้
เกกอ
The Mystery Man ลองแปลเองมั่งดิไอโมนิกได้ออกสำรวจอานีนาไอคนที่กูลืมชื่อไปแล้วคิดถึงบ้านพี่แมนสามารถเอาชนะ CJ ในการต่อสู้ได้แต่พี่แมนนั้นไม่ฆ่า CJ และไว้ชีวิตเขานี่อาจจะเป็นตัวตึงก็ได้นะเว้ยไอ้กะโหลกได้พรางตัวอยู่ในพุ่มไม้เบฟได้ฆ่าเมสซี่และวิ่งหนีไปและนี่คือบุคคลที่ตายไปในวันแรกและวันที่ศูนย์นั่นเองแล้วก็ยังจะมีช่วงกลางคืนอีกแล้วก็จะไปดูตอนช่วงกลางคืนกันต่อเลยดีกว่าคัตเตอร์พี่แมนแล้วก็จอลลี่ได้นอนอยู่ใน กะซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไง Google Translate มันบอกกูงี้ กูก็พยายามแปลเองแล้วแต่มันทำไม่ได้ <laughs> เอาไปกันต่อเถอะไอ้ก้าวได้ยิงลูกธนูไปใส่ซูคุนะและฆ่าซูคุนะอย่างช้าๆโคตรเจ๋งอ่ะเก่งขนาดนั้นเชียวว่ะไอคิวพยายามรักษาอาการติดเชื้อของตัวเองซึ่งกูไม่รู้ว่าแม่งติดเชื้อตอนไหนแต่กูไม่ได้สนหรอกเว้ย เขาคิดจะทำร้ายโซนิกใส่หูฟัง
พอดีว่าไอ้นั้นต้องการอาหารก็เลยต้องจัดการปิดชีวิตใครก็ไม่รู้
พูดมากลงหลอดปลาทูและกูได้กอดกันเพื่อให้ความอบอุ่นเอ้ยเกกันแล้วเอ้ยไม่เป็นไรหรอกไอ้มุนนี่ได้ลอบทำลายเสบียงของแซน ได้เห็นไฟแต่ยังคงซ่อนตัวไว้อยู่เต้นโซนิกระเบิดกับเบฟได้นอนหลับด้วยกัน ซีเจแค่เหนื่อยแล้วมั้งหลอดปลาทูพยายามจับปลาด้วยหอกโอไฮโอฟานนบอสนั้นได้เจอกับ ถ้ำก้าวถูกน้ำแทงขณะที่เก็บผลเบอร์รี่โซนิกใส่หูฟังกับพี่แมนได้ร่วมมือกันพยายามนอนหลับตลอดทั้งวันไอ้กะโหลกได้วิ่งไล่ตามไอ้เบเออร์ได้ตั้งคำถามให้กับสุขภาพจิตของตัวแม่งเองซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ามันโซนิกบูมนั้นได้ฆ่าไอ้จอลลี่เพราะว่าเพื่อหาเสบียงมึงหิวข้าวขนาดนั้นทำเว้ยกูขออวยพรให้มึงนั้นโชคดีโมนิกมึงอย่าตายนะไอคิวได้สร้างบาดแผลให้กับกู มึงเดี๋ยวมึงคอยดูนะ ไอ้ป้านี่ได้ตกลงไปในทะเลสาบและจมน้ำตาย กูนึกว่าจะเก๋นัดนั้นได้หันเหความสนใจของ CJ และทำให้นั้นมีโอกาสได้วิ่งหนีออกไปจาก CJ ซึ่งกูไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันอาจจะ
เข้าสู่อีเวนต์แดงเดือดคริสเตียโนโรนัลโดถูกฝังทั้งเป็นในขี้เถ้าพี่แมนเอาชีวิตรอด
เข้าสู่อีเวนต์แดง คนหนึ่งโดนฝังทั้งเป็นเหมือน CJ ได้กระโดดเข้าไปในลาวาและจับไอ้โมนิกลงไปด้วยไอ้เหี้ยโซนิกบูมได้ผลักโซนิกใส่หูฟังลงไปในลาวาไอ้มึงทีมเดียวกันนะเว้ยไอ้เบฟได้วิ่งใส่ไอ้เต้นและพายเต้นลงไปในลาวาด้วยกัน มึงอีกคนเหรอวะ หลอดปะทูได้เอาอาวุธของเขาจุ่มไปในลาวาและ เอามา จิ้มกูตายไอ้สัส แม่งยังกอดกับกูอยู่เลยกูกันแท้ๆอยู่ๆก็คิดสั้นวิ่งจับเพื่อนกระโดดพาลงลาวาไอ้นัทหายใจไม่ออก น่าจะตายแล้วมั้ง
ไอ้กระโหลกเอาชีวิตรอด
ไอ้เฮียนี่กูว่าตัวตึงแน่ๆตายกันไป12คนได้2วัน โคตรเยอะเลยเหลือ3ตัวเต็งละพี่แมนเริ่มจะจุดไฟ แซนได้รับระเบิดจากบุคคลปริศนาโซนิกบูมได้รับเวชภัณฑ์จากบุคคลปริศนา หลอดปะทูจมน้ำตาย เหมือนอีป้านั่นแหละ สมและกระจอกโซนิกบูมได้หาทรัพยากรอาหารให้ได้มากที่สุดแล้ววิ่งหนีไป แซนได้ฟันพี่แมนดาบ <laughs> มึงตายด้วยอาการ hyperthermia มึงโอ้โหถ้าอย่างนั้นก็ผู้ชนะ ก็ไอ้กะโหลกชนะ เป็นไปได้ไงวะเนี่ย
ไงทุกคนกูกลับมาแล้วไม่ได้ลงคลิปมานานก็ เป็นไงมั่งกู มีคนทักด้วยนี่ว่าเสียงกูหนุ่มขึ้นอะไรงี้ก็ คงเป็นงั้นมั้งเสียงกูดูหนุ่มขึ้นอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ก็อย่างที่บอกตอนต้นคลิปอย่าลืมกด จะเรียกว่ายังไงดีเข้าดิสผมยัง ไม่พัฒนาไปไหนก็ พยายามที่จะทำให้ช่องนี้เป็นทางการมากที่สุดก็ขอให้โชคดีกับการดูคลิปอื่นๆของผม ลาก่อน